เบิ่งแน่ เลาะแต่เช้า เบิ่งแน่ ปิ้นมาดูเสื้อนะ ปิ้นมาดู ปิ้นมาให้คุณลุงเบิ่งดู เบิ่งคุณลุงประสิทธิ์ เบิ่งเสื้อใส่ ปุ้ย ไซส์ใหญ่กว่าน้องมะนาวได้อันนี้นะ ไทก้าปิ้นมาดูลูก มา ใส่เกิบสิย่างไปใส่สู สิใส่เกิบย่างไปใส่อันนี้นะ ผู้ ไปเลย เอ้า คือย่างงะงะนั่นบัดนี้ ขี้คาดากบ่ น้องไทก้านะสู เออ สิไปเอาหยัง มัมสิไปเอาหยังลูก ฮะ ไปลงไปเบิ่งหมากถั่วดินนะปะ ถั่วดินนะปะ น้ำท่วมถั่วดินเฮาเมื่อวานนี่ โอ้ย มึงได้อาบไปเบิดได้น้ำแถวนี้นะ โอ้ย เปื้อนเบิดทีบเนาะ พ่อใหญ่ศรีแล้วเอาน้ำเมื่อวานนี่ พี้ อาบไปเบิดทีบ ของในนี้มันคลองน้อยๆ มันต้องเฮ็ดฮ่อง มันต้องเฮ็ดฮ่องน้ำ แล้วก็เฮ็ดขุดท่อลงไป ขุดท่อลงแล้วก็ถมให้ลาว มันจั่งบ่เปื้อนแบบนี้ อันนี้เอาน้ำมันลาดไปเบิดนี่ ลาดไปเบิดเลยนี่ เถียงแม่ใหญ่กนา ปะลงไปเบิ่งถั่วดินนะปะ ผู้ลงเบิ่งถั่วดินนะปะ ปะ ปะ พี่น้อง กราบสบายดีเด้อค่ะทุกคน ตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อทุกคน พบพ้อกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมคือเก่าเนาะ น้องไทก้าตื่นแต่เช้านะคะทุกคนค่ะ สาวจิ๋วสิลงไปเลาะเบิ่งถั่วดินสาวจิ๋วเนาะ ที่น้ำท่วมเมื่อวานนี้ทุกคนเนาะ เราเอาน้ำแฮงเกินแบบป้า ครับ ในคลิปสาวปานีนั่นแหละทุกคน น้ำมันเกินโพด เฮาบ่เคยเอาน้ำส่ำนั้นจักเทื่อ มีแต่เพียงหน้าแข้งเนาะ เอาน้ำลงมาแต่ละเทื่อ เฮาบ่ได้เอาแฮง เพราะว่าคลองเฮามันเป็นคลองเวอ บ่แม่นคลองฮอม คลองเวอแบบนี้ทุกคนเนาะ อันนี้เอาจนล้นพี้ ล้นฮอดเฟืองพี้ พี้ ล้นขึ้นฮอดพี้ จนว่าล้นคลองเอาเกินโพด เห็นว่าก็ได้ มันมาลงใส่นาหมู่ติ หมากถั่วดินสาวจิ๋วหากะปลูกแล้วมื้อเดียว ไผปลูกไผก็อยากได้ฮับผลผลิตเด้ทุกคนเลยเนาะ ไผปลูกไผก็อยากได้ฮับผลผลิต ผลผลิตอยากได้เงินคือกันเนาะ แต่น้ำมันมาท่วมมาล้นใส่แบบนี้ก็คือแบบว่าบ่ไหวเด้อทุกคนนะคะ น้ำมันล้นทีบล้นแดนนี่ วานนี่ ว้าว อาบไปเบิดแหละแถวนี้วานนี่ สาวจิ๋วเข้าไปเบิ่งในคลิปสาวปานี ป้า เอาแฮงเกิน เฮาบ่เคยเอาน้ำแฮงปานนั้นจักเทื่อ จนล้นคลองล้นทีบล้นแดน ป้า แล้วนี่ก็ล้นทีบไหลลง ซ้ำสิไหลลงหนองเนาะ โอ้ การน้ำ ซ้ำสึนามิเอาโลด ปะ ไปเบิ่งถั่วดินเฮา น้องพาน้องไทก้าเลาะ ยามเช้า อ้าว เฮ้ย เจ้าบัดสิลงมาหายิงหยัง ไปจูไผหมอขาวแถวนี้กะป้า มีแต่น้ำ อื้อหือ ผู้ เอามึงได้เฮ้ย มันสูในนี่นะ จนเป็นอันนั้น จนโกน ป้า คันนาสาวจิ๋วผู้และสิขาดเนาะทุกคน นี่นะ มันสุในนี่นะ สุดินลงมานี่นะ นี่เด้ เสียหายเด้นี่นะ บ่แม่นบ่เสียหายเด้อ คือแบบผลเสียหายมันจะตามมาแบบนี้เด้อทุกคน เฮาเอานะ การที่เฮาเอาน้ำคลอง เฮาก็มีระบบมันคือกัน เอาแบบนี้มันก็เสียหายเนาะ เสียหายเลยทุกคน เอาไปเอามาคันนาสาวจิ๋วหันสิขาดเด้อวานเนี่ย เบิ่งน้ำนะ ไปเบิดทีป คันแม่นคะนาขาด ไผสิมารับผิดชอบบัดนี้เนาะ บ่ไหวแล้ว บ่ไหว คันเอาแบบนี้นะ มักนะ ไฮ่นะก็บ่ได้กินจักเทื่อดอก ปลูกและปลูกอีก ปลูกเรื่อยๆ ไป น้ำมาท่วม ไป ไป บังคับย่าง ย่างได้ไหม ไป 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 น้องไทกา ย่างได้ไหมลูก น้องไทกาพาเลาะ มาเบิ่งหมากถั่วดิน บ่ไหวแล้วแบบนี้นะ น้ำท่วมหมากถั่วดิน สาวจิ๋วเฮาก็ปลูกวางมือมื้อเดียวเนาะ ปลูกวางมือมื้อเดียว ปลูกมื้อนี้มื้ออื่นน้ำท่วม ทุกคน ท่วมเบิดเลยเด้ มื้อวานนี่ค่ะ ล้นทีบขาวกระจายเลย เบิดเลย ไฮ่นะก็ท่วมเบิด ป้า หมากถั่วดินเฮาก็ปลูกแล้ว คิดเอา มันสิเหลือหยัง คันมันเป็นอันนี้นะ เบิ่งแม่อุ้ม มันสิเหลือหยัง บ่เหลือหยังเด้ แนวนี้นะ ท่วมคักท่วมแน่ เบิ่งเลยในคลิปซับปะนีวานนี่ ป๊าด ไหลลงมา บ่เคยพ้อเคยเห็น เต็มเบิดแถวนะ น่ะ เต็มเบิดน้ำนะทุกคน เต็มเบิดน้ำในไฮ่นะก็เต็ม เห็นบ่ เต็มหมดเลย น้ำก็น้ำแท้ๆ วานนี่ เอาจิ๋วเอาเด็กน้อยเนาะ บ่ได้ออกมา มีแต่เฒ่าคงบอกว่า เฒ่าคงลาวเข้าเมือลาวบอกว่า จิ๋ว น้ำท่วมหมากถั่วดินมึงเบิดแล้ว ว่าลุงศรีลาวเอาน้ำ โอ้ย ไปเอาแนวใด ซะมันกระดอแท้นี่ น้ำยังขังอยู่นี่ เห็นบ่ น้ำยังขังอยู่ในร่องมันนี่ บัดนี้หมากถั่วดินสาวจิ๋วนะ เป็นถั่วดินพันธุ์เสือ ลายเสือเนาะ เป็นถั่วดินที่มีหน่อย เป็นถั่วดินที่มีหน่อย แล้วก็เป็นถั่วดินของโครงการเอามาให้ปลูกเนาะ แล้วเพิ่นก็จะซื้อคืนเนาะ แล้วก็มาเกิดเหตุแบบนี้กับสาวจิ๋วทุกคน อีกอย่างก็คันมันเป็นแนวถั่วดินสาวจิ๋วเองก็บ่ว่ากันนะ บ่เป็นหยัง แต่ว่าอันนี้มันเป็นถั่วดินของโครงการเนาะ เพิ่นก็เอามาให้เฮาทดลองหั้นนะ เพิ่นก็หวังว่าจะได้รับผลนั่นแหละเนาะ เอามาให้เฮาทดลองหั้นนะทุกคนเนาะ เป็นครอบครัวตัวอย่างเนาะ ทดลองปลูกหมากถั่วดินลายเสือ แล้วก็ <laughs> มันก็มีมารผจญทุกคน เฮ็ดหยังก็มีมารเบิด มีมารมาเบียดนะทุกคนจ๋าเนาะ เฮ็ดหยังก็มีมารมาเบียด ย้านเฮาได้บ่หรือจั่งใดเนาะ บัดนี้น้ำก็มาล้นใส่ทุกคนเอ้ย ปลูกวางมือยามมื้อแลงสาวจิ๋วก็ยากลูกยากเต้า ก็ยังอุ้มลูกปลูก อุ้มลูกผูกมาปลูกเนาะทุกคน สองผัวเมียลูกน้อยยากสิตายเนาะ ยากอีหลีได้ทุกคนเอ้ย บ่แม่นสิคือหมู่ หมู่แหละปลูกยั่วยั่วหลายคน เฮาผัดสองผัวเมียลูกน้อยก็เอาลูกน้อยเนี่ย นี่เอาลูกน้อยนี่ ไปใส่ลูก มามันสิไปใส่ เอาลูกน้อยลงมาปลูกนำทุกคน บางเทื่อลูกสอกก็ได้อุ้มลูกใส่แอว แล้วก็ปลูกนำ อุ้มลูกนำเนาะ ทั่วความทุกข์ความยากทุกคน ผัดมาเกิดเหตุแบบนี้เนาะ ฮับบ่ไหวทุกคน นอนก็บ่หลับ พรใหม่ลาวก็อยากฮ้ายได้ ลาวมาวานนี่ ลาวก็ขึ้นคือกันได้ บ่เคยเห็นลาวฮ้ายปานนี้จักเทื่อได้ วานละมาลาวก็ขึ้นคือกัน แล้วหายเฮาไทก้า เฮาหายลูกพู้นแหละ ลูกสอวานนี่ ตีน้องไทก้าซะ เพราะว่าลาวก็เฮ็ดหยัง ลาวก็อยากได้ผลประโยชน์เนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดคักนะ เฮาก็เฮ็ดคัก เฮาก็อยากได้รับผลประโยชน์หั้นนะทุกคน ไป แล้วมันก็มาเกิดเหตุแบบนี้ใส่เนาะทุกคนเนาะ มันก็ย้านเฮาได้เงินบ่หรือจั่งใดเนาะทุกคน ก็มาเกิดเหตุแบบนี้ใส่ แต่ว่ามันท่วมก็ท่วมแต่ไฮ่ที่เฮาปลูกใหม่ได้ทุกคน ไฮ่ที่มันแห้ง ที่ถั่วดินเฮาขึ้นแล้ว มันก็บ่ได้ท่วมได้ ท่วมเบิดทุกไฮ่เลยที่เฮาปลูกใหม่นะทุกคนเนาะ ท่วมเบิดเลย สี่ห้าไฮ่ปลูกใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไฮ่ ถั่วดินสาวจิ๋วปลูกใหม่นะทุกคน ท่วมเบิดทุกไฮ่เด้ น้ำยังขังอยู่เห็นบ่ ขนาดมันเปียกแฮงนะ อันพอมันใหม่เรายังอันนั้น ตากซะก่อน ตากดินให้มันมังซะก่อนจั่งปลูก ย้านมันเน่า ก็ยังสิมาท่วมแบบนี้นะ บ่เหลือทุกคนเลย เน่าเบิดเนาะ ไผสิมารับผิดชอบให้เฮา เอ้า น้องไทก้า ไปลูกไป ย่าง ย่าง ข้าม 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 น้องไทก้ามาเลาะ มันเน่าก็ไผสิมารับผิดชอบให้เฮาเนาะทุกคน มีแต่เฮานั่นสิได้เสียค่าแนวพันธุ์ให้เขาหั้นแหละเนาะ สิได้เสียเงินค่าแนวพันธุ์ให้เขานะทุกคน ก็สิเป็นประมาณนั้น ก็สิได้ลมกันข้าพเจ้า เฮาก็สิรอเบิ่งก่อนว่าบักถั่วดินน่ะ มันสิเน่าจักเปอร์เซ็นต์หั้นนะ พี้ มันอาบลงเบิดแล้วแถวนี้ ผู้เปียกเบิดเห็นบ่ มาหาย่างลูก ลูก เฮาก็รอเบิ่งว่าบักถั่วดินนั่นสิเน่าจักเปอร์เซ็นต์ สิออกจักเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็สิได้แทนทุนให้เขา แทนทุนค่าแนวพันธุ์ให้เขาเนาะ แล้วสาวจิ๋วก็จะบ่ได้หยังเลย เทิงเจ็บเทิงเหม็นเนาะทุกคน น้ำก็เฮาบ่ได้เอา เป็นคนเอาลงมา น้ำเฮาก็บ่ได้เป็นคนเอาเนาะ หมู่เอาพัดไหลหล่นลงมาใส่แบบนี้นะ ไผสิมารับผิดชอบให้เฮาบัดนี้นะทุกคน บ่มี บ่มีไผสิมารับผิดชอบให้เฮาเนาะทุกคน อันนี้แหละทุกข์เท่าใดเป็นแฮ่งซ้ำเติมชีวิตคนเฮาเนาะทุกคน ทุกข์เท่าใดเป็นแฮ่งมาซ้ำเติม อันนี้บ่แม่นภัยธรรมชาติเด้อทุกคน บ่แม่นฝนตกเด้อนะ ถ้าแม่นฝนตกเพิ่นก็จะว่าไปอีกอย่างเนาะ พวกโครงการ แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นฝนตกเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นภัยธรรมชาติเนาะ เอาน้ำเฮาก็มีวิธีคือกันเนาะ เพราะว่าสาวโค้งลาวเอาน้ำแฮงคักพุ้น ผ่านนาสาวจิ๋วลงไปไฮ่นาลาว น้ำยังบ่ได้ไหลเข้าอันบักถั่วดินสาวจิ๋วจักเม็ดได้ มีแต่ลาวว่าอันเอาพอแล้ว ลาวว่าห้าม อย่า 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 ไผสิซอด แล้วสิไปไสน่ะ มาพี้ไว้ สาวโค้งลาวเสียไผดอก น้องไทกร้าพาเลาะเบิ่งหมากถั่วดินย่ำใจ มื้อวานนี้สาวจิ๋วฮอดบ่ลงมาเบิ่ง สาวจิ๋วซ้ำใจเนาะทุกคน ฮอดบ่ลงมาเลาะ สาวจิ๋วพัดเอาเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ ได้ยินแต่ตะโคงเมือว่าน้ำท่วมหมากถั่วดินมึงเบิดแล้ว โอ้ สาวจิ๋วก็ตกใจเด้ทุกคนเอ้ย เบิ่ง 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 นี่เนาะ มันกันช็อตมันน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เอาไปบาดนี้ ข้ามมาพี้ ข้ามมา ผู้ล้น แต่ว่าหมากถั่วดินที่เฮาปลูกแล้ว มันออกนะ มันก็บ่ท่วม ทุกคนเห็นบ่ แห้ง เอา เปื้อน เปื้อน ลุก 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 มันเปื้อน มา ขึ้นมา เห็นบ่ แห้งนี่ บ่ท่วมนี่ บ่ท่วมจักไฮ่ ถั่วดินที่เฮาปลูกแล้วนี่ อันนี้บ่เป็นหยัง มันออกแล้ว มา มา ไปผู้ หาพ่อปะ ไปหาพ่อปะ ผู้ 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 สิไปไสเดี๋ยวนี้ ไปทางผู้ ย่างไปทางผู้ ไปเล่นอยู่ผู้ ไป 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 ย่าง อย่าย่างตะพะหน้าตี้ เห็นหม่องเปื้อนให้อยากลง อันแหละ หมอนี่ ไฮ่ที่เห็น เฮาอยากให้น้ำลงนี่บ่ลงนี่ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ พวกนี้มันจะลงมาก่อนอยู่แล้วนี่ ท่วมคักอีหลีทุกคนเลย พอใหม่แล้วลงมาเป่งคลองวานนี่ เบิ่ง เปียกคักเปียกแน่ น้ำเต็มขาวจันห่านเลยนะ แต่จิ๋วเขาเบิ่งคลิปสาวปานีว่านี่ ป๊าติโต โพดโพ บ่เคยพ้อเคยเห็น เอาน้ำคลองมาเท่าใดปี เฮ็ดหมากถั่วดินมาเท่าใดปี บ่เคยเห็นน้ำคลองแห้งปานนี้จักเทื่อ เอาน้ำนี่ได้ อันนี้นะตายโลดบาดนี้ เอายามใดก็สิเอาแบบนี้นี่ ตายคักๆโลด บ่ไหว ฮับบ่ได้ เฮาพี้ได้ฮับผลเสียหาย บ่แม่นเขาเจ้าเด้ เฮาได้ฮับผลเสียหายเต็มๆเลย อันนี้นะทุกคนเอ้ย ตายโลดบาดนี้ ไฮ่นะสาวจิ๋วก็ปลูกหมากถั่ว หาก็ปลูกแล้ว ก็คือสิเน่าคือกันเนาะ บ่ได้กินหยังดอก นั่นนี่แหละเพิ่นเว้า ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำเนาะทุกคนเนาะ ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำ อยากได้ผลผลิตปลูก ความหมายความหวัง มีความหวัง เพราะว่าถั่วดินลายเสือสาวจิ๋วปลูกปีแรกเนาะ ปลูกปีแรกก็อยากทดลองแน่เนาะ ก็อยากทดลองแน่ว่ามันจะได้ผลผลิตส่ำใด และปีหน้าเลยสิเอามาปลูก ความหมายนะ เพราะว่าสาวจิ๋วปลูกเฮ็ดแนวพันธุ์ บ่ได้ปลูกขาย บ่ได้ปลูกขายเอาไปต้ม ปลูกเฮ็ดแนวพันธุ์ทุกคนเนาะ เหตุผลก็คือแบบนั้น ก็เฮาก็วางความหวังไว้กับมันสูงแน่นะ แล้วมาเป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ย เบิดกำลังใจสิสู้ต่อไป พอวันใหม่ก็เบิดกำลังใจ วานลาวก็อยากฮ้ายเด้ ลาวมาเห็นข้อย สาวจิ๋วก็โทรหาลาว ลาวอยู่ห้องการ ลาวก็ฟ้าวออกมาได้ ลาวยากเวียกแท้ๆ ลาวก็ยากฟ้าวออกมา วานนี้ลาวก็อยากฮ้ายทุกคนเอ้ยเนาะ อยากฮ้ายก็เห็นนั้นมันเป็นไปเลย มันท่วมไปเลยเด้ซะ สิไปเอาโทษไผก็เอาบ่ได้เนาะทุกคน มันท่วมไปเลยเนาะ นะคะ ก็มีแต่แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะ แล้วแต่มันสิเป็นนะทุกคน มันก็ท่วมแต่ไฮ่ที่สาวจิ๋วปลูกใหม่หั่นแหละเนาะ นี่ ไฮ่ที่มันออกแล้วมันก็คือแห้งเบิดทุกไฮ่หั่นแหละ เห็นบ่ จะแห้งเบิดเลยนะทุกคนจ้าเนาะ เบิดกำลังใจสิสู้ต่อไปจังใดบัดนี้ เบิดโลด เบิดแฮง เบิดแฮง เบิดกำลังใจ เบิดทุกอย่างเลยทุกคนเลยเนาะ โอเคแล้ว สาวจิ๋วจะขึ้นมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเด้อทุกคน ลงมาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้เนาะ นะคะ สาวจิ๋วก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนแหละทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วแหน่เด้อทุกคนเนาะ นะคะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะทุกคน